OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Dominik Szoboszlai นะครับผม Szoboszlai มีตัว Showtime ด้วยว่ะ มี Showtime ด้วยว่ะ แต่ Szoboszlai ส่วนใหญ่เป็นกองกลางนะนะมีสองเวอร์ชันที่เป็นกองหน้าคือทีมชาตินะครับผม โอเค ตัวล่าสุดเวอร์ชันนี้ไม่มี boost นะ ไม่มี boost นะเทียบค่าพลังไปนะฟังได้ดี โอเค โอเค เก้าแปด ถ้าเทียบกับเวอร์ชันนี้ตัวสร้างสรรค์เกม เวอร์ชันนี้ ตัวไหนดีกว่ากัน ตัวไหนดีกว่ากัน สร้างสรรค์เกม ตำแหน่งเดียวกัน สไตล์เดียวกันนะเกมรุกตัวล่าสุด ball control ตัวเก่า เลี้ยงบอลตัวล่าสุด ส่งสั้นตัวเก่า จบสกอร์ตัวล่าสุด เปิดบอลตัวล่าสุด ความโค้งตัวเก่าแหมอืม ก็สูสีนะ แต่ตัวเก่าแอบดูดีกว่านะผมว่า ตัวเก่าจะได้เรื่องแต่ความโค้งด้วยไง แอบดูดีกว่านะ นะฮะ ข้างล่างล่ะ อือหืออู้ stamina ตัวล่าสุดได้ stamina เยอะ เยอะกว่าแบบมากเลยแบบเยอะๆเลยอะบวกเก้านะได้ speed ต้น โอเค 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 ถามว่าสูสีไหม สูสี นะฮะ ตัวเก่านะจะได้ จะได้ เอ่อ หลักๆเหรอ ตัวเก่าเหรอ ตัวเก่าจะได้ โอ้โห ถ้าเอาจริงก็ ball control นะที่บวกเยอะสุดอะ ball control ตัวล่าสุดก็จะได้พวกจบสกอร์ที่ดีกว่า อืม แล้วก็ stamina สูสีว่ะ สูสี แต่ถ้าจะให้เลือกใช้เหรอ ถ้ามีสองตัวนี้เหรอ ตำแหน่งนี้สร้างสรรค์เกม พูดยากว่ะ ตำแหน่งนี้ได้เป็นสร้างสรรค์เกมเหรอ มันจะขึ้นสุดไหมล่ะ นะเกมรุกเลี้ยงบอล เอ่อ stamina stamina ต้องต้องเอา ต้องเอา stamina ไว้ก่อนนะ stamina ว่าตัวล่าสุดว่ะ ค่อนข้างโอเคกว่า อย่างน้อยก็ stamina เยอะกว่า จบสกอร์คมกว่านะหาช่องดีกว่า จ่ายบอลเนี่ยผมว่าสูสี ไม่ได้ห่างกันเยอะมากนะไม่ได้ห่างกันเยอะนะอืม อืมว่าตัวล่าสุดค่อนข้างโอเคกว่า นิดนึงนะครับผม เวอร์ชันอื่นล่ะ เวอร์ชันอื่นเป็นกลางรุก เป็นกองกลางหมดเลยอะและเป็นคนละสไตล์ด้วยนะ ก็จะมีแค่เวอร์ชันนี้ที่เป็น เอ่อสไตล์เดียวกันแต่คนละตำแหน่งนะ คนละตำแหน่ง เก้าแปด เหมือนกัน โอ้โห ตัวกลางรุกเนี่ย ครองบอลดีกว่า จ่ายบอลดีกว่า นะฮะ พลังการยิงก็ดีกว่า speed ดีกว่า โอ้โห นะแต่ตัวล่าสุดจะได้ ได้เกมรุก ได้จบสกอร์ ได้ความโค้ง นะ ได้ความโค้ง ได้แข็งแกร่ง ได้กระโดด ได้ stamina ได้คนละแบบว่ะ ตัวเก่าเนี่ยครองบอลจ่ายบอลต้องมาแน่ๆ เพราะว่าเป็นกลางรุกเน้นจ่ายบอล แทงบอลทะลุช่องเยอะ ส่วนตัวล่าสุดเนี่ย มันเป็นมันเป็นอ่า แอล ดับเบิลยู ไง แน่นอนหาช่องดี ยิงต้องมาว่าเป็นกองหน้านะครับผม กองหน้าฝั่งซ้าย แต่ความเร็วสู้ตัวเก่าได้ไหม ก็สูสีอะได้ speed ต้น ลบ speed ก็ก็สูสีอะแต่ก็ stamina ที่เยอะกว่า ส่วนว่าชนิดสูสีได้อย่างเสียอย่างเพราะว่าเป็นคนละตำแหน่งด้วยแหละผมว่านะ นะโอเค ก็เป็นตัวหนึ่งที่ ไม่ได้มีหลายเวอร์ชันอะไรนะครับผม แต่ละเวอร์ชันก็ถือว่าใช้งานได้นะนะเก้าเก้า หนึ่งร้อยเก้าแปด อะไรอย่างเงี้ย ใช้งานได้เลยนะสำหรับโซบอสไลน์ นะโอเค ส่วนตัวที่เป็นตำแหน่งเดียวกันสไตล์เดียวกันก็จะมีสองเวอร์ชันบนนั่นแหละนะก็เป็นตัวล่าสุดแหละที่ค่อนข้างน่าเล่นกว่านิดนึงนะครับผมตรงที่ได้ stamina นี่แหละผมว่า นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้เป็นไลน์บ๊ายบาย